มาทดสอบระบบช่วยจอดอัตโนมัติค่ะ ก็คือเราขับมาใช่ไหม แล้วเราก็จะเปิดแบบสแกนที่จอด มันก็จะขึ้นให้ เราก็จะกดเลือก แล้วก็จะถอยอัตโนมัติ คือเราไม่ต้องทำอะไรเลย มาลองเลยไหม อ่ะ มันขึ้นหนึ่งกับสองเนี่ยกล้อง แม่ในจอเห็นปะ แล้วก็กดอ่ะ ถึงเอาช่องสอง ไอ้นี่มันถอยเองนะ นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ทุกอย่างถอยเอง แอบเสียว แต่ว่าเชื่อใจ Volvo นะคะ เฮ้ย นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เฮ้ย
เบรกก็ไม่ได้ พวงมาลัยก็หมุนเองนะ
แม่นนะแม่นนะถือว่าแม่นมากนะ
เนี่ยพอเราเข้าใกล้อ่ะ รถมันก็จะติดอัตโนมัติ ทีนึงไม่ได้กดอะไรเลยนะ เพราะว่ากุญแจเขาอ่ะมันเป็นแบบเรียบๆเลยอ่ะ มินิมอล เป็นแค่แบบให้ให้กล้องดู นี่มันไม่มีอะไรเลย ตอนแรกก็งง เอ้า แล้วจะเปิดรถตรงไหน เปล่าจ้า พอเดินเข้ามามันก็จึ๊งปลดล็อกอัตโนมัติ
เปิดยังไงอ่ะ ไม่ต้องกดเลยเหรอ
ไม่ต้องกดเลยค่ะ เมื่อกี้ที่เราเดินเข้ามาใกล้มันก็ปลดล็อกเลย อ่ะ เราลองเดินออกไปอีกเนาะ ว่าจะดับไหม อ่า เห็นป้ามันล็อกแล้ว เพราะว่าพอพีชถือกุญแจออกมาแบบห่างจากรถอ่ะ มันก็จะดับอัตโนมัติใช่
อ๋อไม่ไม่ต้องกดเลยไม่อ๋อไม่ต้องกดเลย
เขามีเซ็นเซอร์ สุดปังนะ เข้าไปใหม่ นะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังลองขับเจ้า ex สามสิบ คันนี้ออกไปนอกเมือง แต่ว่าความรู้สึกแรกที่ขึ้นมา มันก็ ค่อนข้างบุกปิกกระทัดรัด คือข้างหน้ามันก็ รู้สึกแบบ อืม ลงตัวพอดีกับตัวเราพอดีอะค่ะ ถ้าจะถามว่าแคบไหมก็ รู้สึก อึดอัดนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ด้วยแบบข้างหน้าเขาทำเป็นแบบเรียบๆ ไม่มีอะไรเลย แบบการควบคุมทุกอย่างมันมาอยู่ตรงจอกลางหมดเลยอะ แล้วก็ กระจกข้างหน้ามันกว้างมาก ไอ้ตัวสันข้างตรงเนี้ยก็เล็ก ทัศนวิสัยมันก็เลยดี มันเห็นแบบชัดหมด ไม่มีมุมอับเลยนะ เท่าที่เลี้ยวมาเมื่อกี้ แต่ว่ากระจกด้านข้างค่ะ มันก็จะค่อนข้างเล็กนิดนึง กระจกมองข้างเขาก็เป็น frameless มันก็เลยจะแบบเล็กกว่าปกติ แต่โดยรวมการเขาเรียกว่าทัศนวิสัยก็โอเค ดีเลยแหละ ไม่ใช่แค่โอเค เออเห็นชัด อืม ใช่ค่ะ แต่วันนี้ที่เราเอาออกมาฝนตก แล้วก็ Amazing อย่างหนึ่งคือ ระบบปัดน้ำฝนของเขามันสามารถเซตเป็นออโต้ได้ ใช่ ตื่นเต้น แต่ ช่วงล่างนี้ดีมาก เราผ่านลูก
ไม่ใช่ช่วงล่างดี
เราผ่านลูกคลื่นมา แล้ว แล้วก็แบบ อะไรเงี้ย โดยไม่เบรก อะไรเงี้ย แล้วก็แบบไม่ค่อยกระแทกเท่าไหร่เมื่อเทียบกับตัว เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ที่เราได้ลองไปเราชอบตัวนี้มากกว่า เขาทำมันได้ดีเลยช่วงล่าง
ช่วงล่างดีจริง
สรุปนะคะ คันนี้ก็คือชอบอยู่ ถ้าสมมติว่าขับคนเดียว แต่ถ้าแบบว่าจะต้องบรรทุกหรือว่ามีคนขึ้นมาด้วยหลายคนก็ไม่ชอบเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าขับคนเดียวแบบใกล้ๆไปทำงานมันก็สะดวกแล้วก็โอเคนะ เพราะว่าช่วงล่างเขาแน่นมาก แต่ว่าเดี๋ยวแวะมาดูข้างหน้านิดนึง ยังไม่ได้เล่าข้างหน้าเลย คือตัวนี้เป็น ex thirty ที่เล็กที่สุดของเป็น อี วี ที่คันเล็กที่สุดของ Volvo ตอนนี้นะคะ คันนี้ที่เราได้มาก็คือมันจะเป็นล้อ สิบเก้า นิ้ว แล้วก็เป็นแม็กลายใหม่ของ Volvo ที่สวยมาก ไฟด้านหน้าเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก็คล้ายๆกับตัวรุ่นอื่นๆนั่นแหละ แล้วก็เนี่ยปิดทึบเพราะว่าไม่ต้องมีแบบเครื่องยนต์ใดๆ แล้วก็มีรูระบายอากาศตรงนี้นิดนึง ก็คือตัวนี้มันจะใช้ได้ทั้ง ดี ซี แล้วก็ เอ ซี เอ่อตัวเขาจะแบ่งเป็นสองแบตแบบสองรุ่นใช่ไหม มันจะมีซิงเกิลกับ twin ถ้าตัว single motor อะค่ะ เขาจะกำลังสูงสุด ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร แต่ว่าถ้าสมมติว่าตัว twin มันจะ ห้าร้อยยี่สิบ อืม แต่ไปอ่านมานะ ไอ้ห้าร้อยสี่สิบอะใช้จริงๆมันจะได้อยู่ประมาณที่ สี่ร้อยแปดสิบ ก็คือเหลือไว้นิดๆหน่อยๆละกันแบบให้อุ่นใจค่ะ เดี๋ยวไปลองข้างในกันเลยดีกว่า มาดูข้างหลังว่าแคบจริงไหมนะคะ จากการที่เขาแบบทุกคนแบบจะ suffer มากเลยว่ารถคันนี้ข้างหลังมันแคบ อันเนี้ยเรานั่งตรงเบาะหลังคนขับใช่ไหมคะ ซึ่งข้างหน้าเราปรับให้คนข้างหลังอ่ะมันนั่งได้ที่ขับมาเมื่อกี้ ก็คือนั่งได้นะ ไม่ได้แคบมาก ก็คือพอดีตัวค่ะ ขามันก็จะติดตรงเบาะข้างล่างนิดนึง แต่ว่าหัวเข่าก็ไม่ชน แต่ว่าตรงหัวเนี่ยก็จะเหลือแค่แบบคืบเดียวอะไรเงี้ยค่ะ แค่นี้เลย เดี๋ยวลองขยับไปทางซ้ายที่เราปรับเบาะให้คนด้านหน้า นั่งสบายดูว่าถ้าแบบข้างหลังจะเป็นยังไงเฉลยก็แคบจ้า ก็คือถ้าคนข้างหลังนั่งสบาย เอ้ย คนข้างหน้านั่งสบาย ข้างหลังก็จะนั่งไม่สบาย คือมันก็จะแบบอึดอัดอะ เข่าชนพอดี ไม่เหมาะกับการนั่งทางไกล อาจจะแบบนั่งไปแบบใกล้ๆได้ นั่งไปแบบไปร้านอาหารไปอะไรเงี้ยในเมืองใกล้บ้านได้ แต่ว่าขาก็คือขยับไม่ได้เลยนะคะ หัวเข่าชน แล้วถ้านั่งหลังตรง ก็พอดีเป๊ะอะ อืม ก็ถือว่าค่อนข้างแคบ จริงๆ มันอาจจะไม่ได้ทำมาเพื่อแบบโดยสารคนเยอะๆก็ได้ อาจจะแบบสำหรับแบบครอบครัวเล็ก มีกันแค่คนสองคนอะไรเงี้ย อืม ก็โอเคอยู่ ไหน และตรงกลาง ก็แคบ อ่าลืมบอกตัวนี้ค่ะ ข้างหลังนะ เขาไม่มีที่วางแก้วนะคะ จะแบบมีแค่ที่เสียบด้านข้างสองฝั่งเลย แล้วก็ไม่มีแอร์หลังนะ แต่ว่าจะมีแบบ ข้างหลังตรงที่ควรจะเป็นแอร์ มันเป็นที่เก็บของแทน อ่า เข้ามาดูข้างใน เป็นแบบสอดของตรงนี้ได้ แล้วก็มี Type C เสียบชาร์จได้ และเหมือนกันค่ะ เขาเอาที่ปรับกระจกมาไว้ตรงกลาง แน่นอนแหละ ใครใช้ไปก็ไม่ชิน ว่าตรงนี้สามารถเก็บของหรือว่าเป็นขยะก็ได้ เอาออกมาก็จะเก็บได้เยอะ สอดเข้าไปก็ อย่างนี้ แต่ว่าไม่มีแอร์หลัง ถ้า แบบแดดแรงๆของบ้านเราข้างหลังก็อาจจะร้อนนิดนึง แต่ว่าณตอนนี้ก็ถือว่าไม่ร้อนมาก วันนี้ฝนตก ว้าว ใช่ ใส่อะไรได้อะ อ่ะโทรศัพท์อะไรอย่างนี้อืม
โทรศัพท์ แต่มันแปลกนะ เล็กๆน้อยๆเขาก็
อืม
โอเค
มาที่ด้านหน้ากันบ้างค่ะ ก็คือภายในเขาจะ ใช้คำว่ามินิมอลมากๆ คือคือไม่มีอะไรเลยจ้ะ นอกจาก เอ่อ หน้าจอตรงนี้ แล้วก็มี เอ่อ ควบคุมตรงนี้นิดนึง เป็นแบบ เปิดเลื่อนกระจกปลดล็อกอะไรเงี้ย แค่นั้นเลย ทุกอย่างการควบคุมทุกอย่างเขาจะมาอยู่ที่ตรงกลางหมด ส่วนการปรับแอร์นะคะ ก็สามารถแบบเลื่อนอัตโนมืออย่างนี้ได้ ชึบไปซ้ายนี่ขวาขึ้นลงอะไรเงี้ยได้ เนี่ย แล้วก็อ่าช่องเก็บของ ก็มีนะคะ ก็แบบเป็นเปิดอย่างนี้ เฮ้ย เพิ่งเห็นว่าตรงนี้นะคะ เขามีซ่อนจุดชาร์จ Type C ไว้ให้ด้วยในในช่องเก็บของมีสองชั้น เออ แล้วก็อ่ะปิด ปิดก็จะดูแบบเรียบวางของได้ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบ fast charge เอ้ย wireless charge ให้ เออไม่ได้เราติด MagSafe อยู่ สาธิต ต้องมีสาธิต อ่า นี่ไงเข้าแล้วชาร์จอยู่กับ wallpaper สายมูของเรา
นี่มันเทพเจ้าอะไรอะพีท
ไม่รู้
โอเค
เอามาจากวัดเล่งเน่ยยี่นะคะ แก้ชง
อ๋อ
แก้ชงหนึ่งร้อยบาท อ่า และตรงกลางนะคะ ตรงนี้ เขาจะเป็นแค่ที่วางแขนเลยที่แบบเปิดไม่ได้ แล้วก็ไฮไลท์กดมีที่เสียบแก้ว ได้สองอัน
อืม
สองแก้วสำหรับคนสองคน อะไรเงี้ย อ๋อ นี่นี่มันทำอย่างนี้ได้ด้วยนะ ถ้าแบบไม่อยาก ถ้าแบบ คอสตอมไมซ์รูเสียบแก้วได้ด้วยตัวเอง เก็บเพื่อแบบ อุ๊ย อย่างนี้ เป็นล็อก เป็นล็อกเข้าไป ใช่ ประมาณนี้ อืม คือตัวเนี้ยเขาจะแบบ ลงพวกแอปพลิเคชันของ Google มาให้เลย โดยเฉพาะที่เราชอบมากคือระบบนำทางที่มันมีอินเทอร์เน็ตในตัว สามารถค้นหาเส้นทางแล้วก็นำทางมาได้เลย ซึ่งง่ายมากนะ มันไม่ต้องเชื่อมต่อกับพวกโทรศัพท์อะไรเงี้ย แล้วก็นั่นแหละ มันก็คือ Google Map นั่นแหละ โดยมาอยู่ในนี้เลย ใช่ แล้วก็มาลองเล่นกันไหม คือทุกอย่างอ่ะมันควบคุมได้จากตรงนี้หมด นี่ อย่างตอนนี้เราชาร์จอยู่มันก็ขึ้นเลยว่าเรากำลังชาร์จอยู่นะ จะเสร็จในอีกกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย มันสามารถดูค่า status ได้ว่าแบบอืม ล้อลม แต่อันเท่าไหร่ เฮ้ยเจ๋งนะ เนี่ย ปะ แล้วก็นี่ Trip Info คือจะบอกได้ว่าแบบ ไอ้ที่เราขับมาทั้งหมดอะ ใช้แบบไฟไปเท่าไหร่แล้ว กี่ชั่วโมงแล้ว แล้วก็กำลังแบบไฟต่อร้อยกิโลเมตรอะเท่าไหร่ อืม ประมาณนี้ ก็จะดูได้หมดเลย และและและเมื่อกี้แอบเห็นตรง มันจะสามารถมี setting ได้หมดเลยนะ ทั้งแบบ เกี่ยวกับการขับขี่ต่างๆนะคะ Pilot Assist ใดๆก็มีอย่างนี้ การ control ต่างๆ อยู่นี่หมดเลยนะ ก็คือมันไม่มีปุ่มอะไรเลยอะมันต้องคอย control อย่างนี้ control พวกระบบลำโพง soundbar อะไรอย่างนี้ได้หมดเลย การเชื่อมต่อใดๆก็ในนี้หมดเลยค่ะ แล้วก็ไหนดูซิชาร์จอันนี้ก็ลองเล่นพร้อมกันทุกคนเลยนะคะ ประมาณนี้ และอันนี้ค่ะเป็นการ ปรับระดับแอร์ได้ ลมแอร์ low medium high หรือว่าให้ auto ก็ได้ ใช่ แล้วก็มีนี่ เขามีเครื่องวัด พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ระบบกรองอยู่ในนี้นะคะ อย่างตอนนี้ก็คือโอเค ไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามาในรถ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังนิดนึงนะคะ อาจจะเปื้อนนิดนึง เมื่อกี้ลุยฝนมา นี่เขากดไฟฟ้าตรงนี้แล้วมันจะเปิดอัตโนมัติ แล้วก็มีกระเป๋าเราวางอยู่ ก็คือช่องเก็บของจะประมาณนี้แหละ วางแบบ กระเป๋าแบบหรือว่าของช้อปปิ้งได้ กระเป๋าเดินทางก็ได้ แล้วก็จะมีช่องข้างล่างตรงนี้ให้เราซ่อนของเอาไว้ได้อีก นี่ ก็มีเครื่อง ที่มากับรถที่เขาให้มาตรงนี้ แล้วก็มีสัญลักษณ์เวลาเราจอดฉุกเฉินไว้กลางตรงนี้ แค่นั้นแหละ เราว่าหลักๆข้างหลังก็ไม่ได้กว้างมากด้วยตัวรถที่มันแบบกระทัดรัด อ้อนี่ไง เขาจะมี สัญลักษณ์บอกแบบ will it fit ก็คือใส่อะไรได้บ้าง อันไหนใส่ได้ อันไหนใส่ไม่ได้ เขาจะบอกไว้ ประมาณนี้ อ๋อ แล้วก็ข้างหลังน่ะ เขาพับบอกได้ หกสิบ สี่สิบ นะคะ แต่เดี๋ยวไม่ได้พับให้ดู ประมาณนี้ ข้างหลังก็มีมานี้ ปิดก็ไฟฟ้ากดตรงนี้ จบ